มันโดนอะไรอ่ะลูก
กุญแจจ้า
อ๋อ มันโดนกุญแจจ้า โอ้กุญแจทำไมหล่นไปนานนั้นน่ะ โอ้ย ขอโทษนะ โดนพี่พลอยเหรอ อุ้ย เดือดร้อน เอ้า รถใครเหรอ
ไม่ตายเลย
โอ้รถตาเล่อยู่โน่นเหรอ
ไม่ตายได้กี่รถเอฟใช่ไหม
ขี่กูอยู่KFC ไหมตาเล่
ไม่ตายเลย
ไปกิน KFC ไหม โอ้ยห้วยเตยมี KFC หรือเปล่าไม่รู้ ห้วยเตยมีแต่มะขามน้อย
โอ้ยของ
ของพลอยเหรอ เดี๋ยวล้างหน้าไหมเราอ่ะ เราล้างหน้าเหอะปะ เพิ่งตื่นค่ะ แต่ว่าน้องเพชรยังไม่ตื่นเลย ยายกลับมาจากกระนวลเนี่ย จ้า อ๋อ ดึงผ้าเหรอ ช่วยกัน ช่วยกัน ยายขึ้นไม่ได้ค่ะ พี่พลอยช่วยยายหน่อย
ไม่
เอา
แต่งงาน
โอ๊ยพี่พลอยมาแล้วยายเก่งจังเลย เก่งมากเลยลูก อุ้ยคุณแม่ แม่แอนเพิ่งวางไปนะคะเพิ่งโทรหาแม่
แม่คือ
ไหน แม่อะไรอะลูกโอ้แม่เอาดูพ่อแม่
พ่อแอนพ่อแม่เองแต่งหน้า
นี่พ่อแม่ แต่งหน้าเหรอแม่แต่งหน้าเหรอลูก
แม่เขาก็แต่งหน้าแม่
แม่แต่งหน้าแม่แต่งหน้าเหรอ โอ้ย พลอยแต่งหน้าให้ใครอ่ะ
เด็ก ยู
เอานี่เน็ตของใคร เราเอานี้ไปให้ทวดกัน เราเอาแบกยาที่ฟันไปให้ทวดกัน
ของเล่น
เมื่อคืนนี้ขอบคุณ เสื้อผ้านะคะ ที่หนูไปไลฟ์สดที่สารคามแล้วมีคนฝากเสื้อมาให้ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากมาก น้องเพชรน้องพลอยได้ใส่ ตัวเล็กๆก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้เพื่อบางทีก็ ใครมาเอาก็ให้ได้นะคะ แต่ว่ายายแตนไม่มีเวลาไปส่งเลย บอกว่ายุ่งเลยมากเลย มันไม่ใช่คนเดียวมันเป็นสองคนพี่น้อง สองคนแล้วมันเอาแล้วมัน จะทำอะไรนี่มัน ยากมาก สาวอีสานมองเมอ ได้แต่นอนละเมอ ยามมือแรงฝันหวาน โอ้ยอยากไปซับน้องใหม่เด้
อะไรดี
ซับน้องใหม่เด้ ซับน้องใหม่เด้จ้า เป็นจังไหนสิได้ไปเนาะจ้า ซับน้องใหม่ ปงเด้ เมื่อคืนนี่ซื้อยาสีฟันน้ำมัดสยามาให้ยายหนูหลอดหนึ่ง หลอดหนึ่งหลอดหนึ่งหลอดหนึ่ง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  หลอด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  หนูซื้อของเล่นยายซื้อของเล่นให้เขาที่เซเว่นนะคะ เขาก็เลย ยายมัดผมให้นะคะ ผมหนู ยังไม่ได้มัด ขอโทษมันเจ็บอ่ะก็ขอโทษหน่อย เพราะว่ามันต้องมัดมันต้องหวีผมนะลูก ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ อยากจะบอกว่าน้องต้อยต่ำ
ยัง